สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญสามเล่าในวันที่ 17 ตุลาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับ วันนี้ก็ผมมีอยู่ข่าวหลายเรื่องนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ในมาเลนะครับที่ในแม่น้ำอินทบดีนะครับก็ได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้สุดโจมตีกองทัพเรือของลูกน้องมินอลายที่ได้ส่งขบวนขึ้นมาในแม่น้ำกำลังเรือไม่ต่ำกว่า 15 ลำนะครับก็ได้ถูกโจมตีจมไปในแม่น้ำอินทบดี 3 ลำนะครับก็ทำให้ทหารลูกน้องมินอลายได้เสียหายและมีการเสียชีวิตในแม่น้ำอินทบดีเป็นจำนวนมากฝ่ายกองทัพเรือของกองทัพลูกน้องมินอลายนะครับก็ได้มีการประสานงานกันและมีการขนกำลังขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับในเวลา 15:21 นาทีได้มีขบวนเรือของกองทัพลูกน้องมินอลายที่กำลังบรรจุอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารและทรัพย์สินต่างๆที่มีในเรือที่จะไปเสริมให้ภาคเหนือของที่ภาคสกายที่ได้มีกองทัพลูกน้องมินอลายที่ได้ประจำการนะครับแต่ไม่สามารถผ่านได้จุดที่ริมมาเลของจุดที่อินทวดีริมแม่น้ำที่มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF RDF และ MCTF นะครับที่ได้ซุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอองหลายนะครับมาในเวลา 16:20 นาทีนะครับก็ได้มีเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอองหลายกำเรือ3ลำนะครับที่กำลังจะจมในแม่น้ำอินทบดีนะครับพร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆนะครับที่ทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอองหลายที่ได้ล้มตายในแม่น้ำอินทบดีไม่ต่ำกว่า37นายนะครับและพร้อมทั้งบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆที่ได้ลำเลียงมาในแม่น้ำอินทบดีก็ได้ถูกจมไปในแม่น้ำทั้งหมดนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกระหน่ำโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายหรือลูกน้องมินอลายหรือรองของลูกน้องมินอลายที่เป็นกระทรวงจอมมินทุนนะครับก็ได้มีการถึงเครียดอย่างหนักเลยไล่ขนเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขับไล่นะครับเข้ามาสู่โจมตีในพื้นที่ทิ้งไปในแม่น้ำอินทบดีอย่างมั่วซั่วและทั่วไปทุกพื้นที่นะครับก็ไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนชาวแม่น้ำอินทบดีเสียหายไปไม่ต่ำกว่า40หลังนะครับตอนนี้นะครับก็ได้เป็นในเวลาเพียงลุกไหม้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ได้พักอาศัยริมแม่น้ำอินทบดีนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับเรื่องของเสียหายบ้านเรือนและการอพยพออกจากพื้นที่นะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายก็ไม่ได้รับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับมีการกดขี่รังแกและข่มเหงพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำนะครับในเวลา 17 นาฬิกาได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF และ RDF ที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่เพิ่มกำลังพลไม่ต่ำกว่า 150 นายนะครับที่เข้ามาสู่ในพื้นที่ที่เกิดการปะทะกันที่มีการซุ่มโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับและมีการซุ่มโจมตีอย่างหนักเลยนะครับบางกองกำลังที่มีสถานทัพนะครับที่ได้เข้ามาสู่ในพื้นที่ก็เตรียมแผนที่จะเข้าไปเอาทัพหินของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้บรรจุมาในแม่น้ำอิดบดีนะครับก็มีการเข้าไปลำน้ำไม่ต่ำกว่า100กันนายนะครับที่พยายามจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆนะครับแล้วเรามาที่กองกำลังที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับที่มีกองทัพผู้น้องมินอ่องหล่ายที่กำลังจะเถิมทัพเข้ามาในพื้นที่3กองพันนะครับก็ได้มาถูกดักระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและบายดีเอฟนะครับทำให้ฝ่ายกองปกป้องพี่น้องประชาชนได้จัดการลูกน้องมินอ่องหล่ายเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า8นายนะครับในเวลานี้กองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้ใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาจู่โจมตีก็ไม่หยุดไม่ยั้งนะครับทำให้พี่น้องประชาชนไล่ตื่นกระโดกตกใจและพากันหนีออกจากหมู่บ้านครับเรามาต่อกันที่กองกำลัง KNLA และ KNU ที่ได้เกิดการปะทะกันที่เกียรติเมียวดีนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวกระเด่งได้อพยพหนีออกจากพื้นที่และได้มีลูกระเบิดเป็นวางชนมาตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องชาวกระเด่งที่เกียรติเมียวดีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายได้จู่โจมตีเข้ามาในหมู่บ้านบอเด้ของพี่น้องกระเด่งนะครับทำให้พี่น้องกระเด่งนั้นได้ตื่นกระหนกตกใจและเสียหายไปทับหินเป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องก็ไปเรียกไถทับหินพี่น้องประชาชนและสัตว์เลี้ยงต่างๆจึงนำไปเป็นอาหารของพวกเขานะครับณเวลานี้ก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่กำลังเสริมทัพเข้ามานะครับก็ได้มีกลุ่มปกป้องชาวกระเด่งนะครับที่เป็นกองกำลัง KNLA และ KNU ขึ้นไปยึดฐานของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายไล่สำเร็จนะครับหนึ่งฐานทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายมีการเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า38นายและมีการได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายมีการหนีโหชุกโหโจรหนีเข้าป่าไปคนละทิศคนละทางเล่นหนีตายเก็บเอาตัวไม่รอดนะครับณเวลานี้ก็ได้มีฝ่ายกองกำลัง KNLA และกองกำลัง KNU ฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับก็ได้เสริมทัพขึ้นมาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงที่ติดกับเมียวดี 2-3 กองพันได้นะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนรัฐมอญเข้ามาจู่โจมตีด้วยกองกำลัง KNU นะครับที่ได้ใช้เลยทั้ง RPG และทาง M16 นะครับเข้าไปจู่โจมตีกระบวนของกองทัพลูกน้องหมื่นอ่องได้ที่กำลังจะเข้ามาจู่ในพื้นที่เจ็ดเมียวดีนะครับมีรถไม่ต่ำกว่า28 คันนะครับก็ได้ถูกโจมตีด้วยระเบิดขนาดใหญ่นะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องหมื่นอ่องหล่ายไม่สามารถเข้ามาจู่โจมตีเลยในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA และกะเหรี่ยง KNU นะครับณเวลานี้นะครับก็ได้มีการประสานงานให้ไปทางโกลัมทางรัฐฐานของพี่น้องไทยใหญ่นะครับให้ขนเฮลิคอปเตอร์2ลำเข้ามาถึงระเบิดทางเนินเขาของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU KNLA ที่ได้ประจำการนะครับแต่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องหลายที่ มุ่งหน้ามาทางรัฐฉานของพี่น้องไทยใหญ่ทางโกลัมนะครับไม่สามารถเข้ามาสู่ในพื้นที่ได้เพราะว่าไล่ถูกโดนยิง2 นัดนะครับก็ได้วนกลับไปทางเดิมนะครับก็มีการประสานงานให้เสริมทัพและขบวนรถขึ้นมาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับในเวลา 15:58 นาทีได้มีพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่กำลังจะอพยพหนีออกจากพื้นที่หาที่ปลอดภัยนะครับก็ได้โดนกระสุนของเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายยิงลงมาทางอากาศนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ2 คนนะครับแต่ไม่เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายไม่พอใจที่ได้เสียฐานทัพและเสียค่ายให้กองกำลังกะเหรี่ยง KNU KNLA ไป1ฐานเป็นฐานสำคัญของกองทัพลูกน้องมินอลายที่ได้ประจำการมาไม่ต่ำกว่า 15 ปีนะครับถึงมาในวันนี้ก็ได้เสียฐานให้กองกำลัง KNLA และกองกำลัง KNU ไปเรียบร้อยนะครับฝ่ายกองกำลัง KNU ขึ้นไปยึดฐานของกองทัพลูกน้องมินอลายนะครับก็เลยมีอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารและปืนโคกหลายกระบอกนะครับที่ได้ยึดทั้งหมดในค่ายของกองทัพลูกน้องมินอลายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายก็ไม่สามารถถูกโจมตีได้กองกำลังกะเหรี่ยง KNU เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU มีกำลังเหนือกว่าและกองกำลังแข็งแกร่งกว่ากองทัพลูกน้องมินอลายนะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอลายก็ไม่คุ้นเคยในพื้นที่และไม่เคยเข้าออกจากค่ายนะครับก็ได้โดนถูกสังหารไปและได้มีการหนีโหทุกโหจนหนีตายออกจากพื้นที่เกือบไม่ทันเอาตัวรอดนะครับฝ่ายกองทัพมินอลายนะครับในเวลาประมาณ 18:02 นาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์2ลำนะครับได้ยิงปืนกลเข้ามาในพื้นที่ตามฐานต่างๆของกองทัพลูกน้องมินอลายที่ได้เสียไปนะครับยิงไปทุกทิศทางได้ยิงไปมั่วนะครับคิดว่าจะทำลายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU หรือเกาะกะเหรี่ยง KNLA ที่ได้ประจำการในค่ายนะครับแต่ไม่มีกะเหรี่ยง KNLA KNU ไม่ได้ระบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับณเวลานี้ก็ปลอดภัยทั้งสองกองกำลังนะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับเย็นนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะรับทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ